วัสดีครับสำหรับโปรเจกต์การทำกังหันลมร้านกาแฟของผมในคลิปนี้ผมก็จะมาเริ่มในขั้นตอนของการเจียตรงบริเวณรอยเชื่อมนะครับแล้วก็มีการทาสีกันสนิมรวมไปถึงผมจะต้องมีการเจาะรูเพื่อล็อกตำแหน่งของแกนเพลาด้านในตรงจุดนี้ ทำการเจียบริเวณรอยเชื่อมของโครงกังหันเสร็จแล้วแล้วครับถัดไปผมก็จะใช้สีกันสนิมมาทำการทาบริเวณจุดรอยเชื่อมใช้สีน้ำมันยี่ห้อเป็ดหงส์เจ็ดสีบอลเงินเช่นเดิมนะครับซึ่งเป็นสีเก่าที่ผมเหลืออยู่ก็จะมาผสมกับทินเนอร์แล้วก็นำไปทาตรงจุดรอยเชื่อมสีกันสนิมตรงจุดรอยเชื่อมทั้งหมดเสร็จแล้วแล้วครับถัดไปก็จะเป็นในเรื่องของการเจาะรูเพื่อล็อกตำแหน่งของเพลาแกนใบพัดคือจุดแรกเนี่ยผมจะมีการเจาะทะลุแกนเพลาตรงจุดนี้แล้วก็จุดนี้ครับแล้วก็มีการร้อยสกรูตัวเนี้ยเข้าไปเพื่อที่จะล็อกแกนเพลาไม่ให้มีการเลื่อนเข้าเลื่อนออกจุดที่สองตรงจุดบูชแบริ่งตุ๊กตาตัวนี้ก็จะมีรูเกลียวหนอนสองตัวตรงนี้ครับผมก็จะทำการเจาะรูเพื่อล็อกตัวแกนเพลาเนี่ยไม่ให้มีการขยับและจุดที่สามก็จะเป็นจุดล็อกใบพัดตรงจุดนี้ครับซึ่งผมก็จะใช้บูชตัวนี้ครับมาทำการสวมแล้วก็ทำการเจาะรูร้อยทะลุเราจะมาดูผลงานกันในคลิปถัดไปนะครับ